ของมันจะพอเหรอวะพี่
แนะนำว่าให้ลง ไม่พอ ไม่พอกันอยู่แล้ว
ไปนี่ดีฝ่าไหม
อีกคน ใช่แบบนี้พออยู่ ลงขอบไป อยู่ขอบขอบกันไว้ไล่ กอดกอดกันไป เกาะกันไปอะ ไอคลิปที่พี่ส่งลงลงไปดูนะใน YouTube พี่ก็ศึกษาจากตรงนั้นเหมือนกันนะ
ในเกมใช่ไหม
ใช่เทคนิคการเล่นแล้วก็เพจอะไรโวยวายเกมมิ่งอะ ศึกษาการ เล่นของเขาอะแล้วก็ดู กับ พับ จี Mobile เอามา สอบปฏิปต่อกันนะ เทคนิคการรบประชิดอะไรพวกเนี้ย การยิงปืนระยะประชิด มีตัวมากับเราไหมเนี่ย
บอกว่าไปซื้อการ์ดจอมาเดี๋ยวพาไปเล่น
เห็นไหม
Call of Duty
โอ้ของชอบเลย
เอาแล้วพี่เล่นไอ้เครื่องนั้นใช่ไหมไอ้เครื่องที่พี่ส่งสเปคให้ผมดูอะ
โปรด ใช่
onboard ภาพมันแปลงๆวะหรือ
ใช่ใช่
ตั้งต่ำสุด
ต่ำสุดมาเลย ตั้งอะไรไม่ได้เลยต่ำสุดอย่างเดียว ก็พอได้นะ
เมื่อกี้ผมก็เหมือนปิงปิงเว้ยมันเลยยิงไม่ได้
มันแหลกหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
มันอาจจะแหลกบางทีก็แหลก ยิง ยิงแล้วต้องโยกเลยนะโยกซ้ายโยกขวา แต่คุมเมาส์ให้มันอยู่แค่นั้นเอง
หรือผมอ่อนก็ไม่รู้
โอ้โหไม่ละ ศึกษาไปเรื่อย ไม่มีใครเก่ง ออกมาจากท้องพ่อท้องแม่หรอกศึกษาดู ดูทุกวันพี่ดูทุกวันนะก่อน ช่วงเดือนมีนา เล่นไม่เก่งเล่นไม่เป็นเลยล่ะ ก็ดู ประมาณ ดูเกือบสามเดือนอะ ดูนั่นแหละ เทคนิคอะไรของเขา
มีเทคนิคหนีเมียไปเที่ยวไหม
มีครับ ไปกับรุ่นพี่พี่มาหา เห็นได้ล่ะ <laughs> แบ่งชอบอะสิ
เสเล่น เอ็ม
เบอร์สองพูด
สองสี่ไหมเส
ได้ครับได้ได้อยู่ไหนครับ
มาร์กแล้วครับเส
ครับผม
ปั๊มน้ำมัน เสนี่ขยันเจอบอทจริง
มันเอาปืนมาให้นัดพอดีนัดไว้ ปืน ขาดสโครป เอฟยี่สิบสี่ไม่ได้เล่นแล้วครับใครจะเอาครับ
เสเอาเก็บเสียงไหม เก็บเสียง เอ อาร์
เอาแปลงไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่พี่
ไม่เอาก็มาครับ
ผม กันดีดดีกว่า
พี่ชอบซุ่ม วิธี sniper ขอบครับ เล่นแบบ sniper เอา แล้ววิ่งภูผาเข้าไปในกลางดงศัตรู <laughs> ก็ต้องอยู่แบบเสือ เสือซุ่มในป่า
ถ้าเจอการดีดบอกด้วยนะเส
อะไรนะ
การดีดการดีด
เข้าใจ ที่ปืนที่ดีดส่วนมากเราจับไม่กระชับ แต่ถ้าในเกมมันมันดีดอยู่แล้วมันดีดทำให้แบบ เอ่อให้เกมสมจริงอะประมาณเนี้ย
มันมีปลอกการดีดครับ
ปอกกันดีด เป็นไงอะเอามาดูเลยเนี่ย ในเกมมันอาจจะอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ ถ้าปอกบนปากลำกล้องเขาเรียกว่าปอกลดแสงอะ
มันมีปลอกลดแสงปลอกการดีดปลอกเก็บเสียง
ไม่ไม่ศึกษาถึงขนาดนั้น รู้แค่ว่าการเคลื่อนที่ โยกหลบพวกเนี้ยดวลหนึ่งหนึ่งเนี่ยยิงประชิดอย่างเงี้ย ส่วนมากใช้พวกนี้มากกว่านะ มันดีดปืนไหนก็อย่าไปจับมัน ปล่อยมันดีดอย่างนั้นแหละ <laughs>
เนี่ยเบอร์ลี่โคตรดีดนะเว้ยแต่ผมก็ชอบเล่น
แปรริ้ว กะระยะไม่ถูกเลย หลังเบอร์สาม หลังเบอร์สามนะ
เสเก็บเสียง เอส อาร์ สองอันเลยพี่ สองอันเลย
โอ้โห ไม่เอาอ่ะ
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
ว้ายวงมาแล้ว หารถก่อนเด้อ วิ่งไปก่อนแล้วเนี่ยรถเห็นแล้วอยู่ข้างหลังมอเตอร์ไซค์
กี่พ่วงพี่ พ่วงปะ
มอเตอร์ไซค์เดี่ยว
ไปด้วยไปด้วย
สายเดี่ยวบิ๊กไบค์
ครับเปาะไอ้ท้ายท้ายสไนไหมพี่เอาท้ายสไนไหม
ท้ายดำใช่ไหมเอาครับ
เอามา
ใช้ เอส แอล อาร์ อยู่ตอนนี้
มารับมารับมารับผม
โอเคครับ
เสผมขับเองเส
ไป ไปเลยไปเลย
ยังไม่เคยโดนวงตีลังกาใช่ไหม
เบอร์สองเขา เบอร์สองเขาทำไมไม่พูดไปตีลังกาใกล้เบอร์สอง หวังว่าคงจะไม่ตายนะฟาร์มมาตั้งเยอะแล้ว เสียดายของ <laughs> เบอร์สองไม่พูดหรอครับ ดูเลือดด้วยตีลังกา เบอร์สองเขาไม่มีรถนี่หว่า เขาวิ่งนะเนี่ย บอทขวามือ เอามาครับเบอร์สองครับ
พี่โยแกบอกว่าบ้านลุงตู่เว้ยพี่
อืม
เนี่ยตรงทิศเอสอะบ้านลุงตู่ มาร์คฟ้า เป๋าสามด้วยนะเป๋าสามด้วยนะ ใกล้ๆอ่ะวิ่งได้พี่
จะ
ถ้าเจอกิฟฝากหน่อยนะพี่
จะ
กิฟอะไรก็ได้แต่ไม่เอากิฟชมพู
ไม่มีอ่ะมีแต่ปอกรถแรงกระแทก
เอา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 ปอกรถแรงกระแทกครับ
ดี เอ็ม อาร์เอสอาร์ เนี่ย
คูณหกเอาวะ
เอาครับ
อยู่ด้านหลังนะ นี่นะด้านหลังนะด้านหลังนะอยู่หลังแนว
ไหนพี่ของอ่ะ
ที่เก็บเสียงเบอร์สอง เบอร์สองเฮ้ยเบอร์สองเพื่อน
ไหนพี่
นี่ที่เก็บเสียง
<laughs> เนี่ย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 นี่ เนี่ยนี่เนี่ย
อ๋อนึกว่าของ เอ อาร์ เอาจะเอา เอ อาร์ พี่
อ๋อ
เราจะแชมป์ไปด้วยกัน มาร์คสวยวะพี่
ใช่เลาะขอบไปเรื่อยเลาะไปเรื่อยใจเย็นๆเหลือเวลาอีกสองนาทีกว่าวงจะบีบ ใกล้ๆเวลาแล้วค่อยเคลื่อนเคลื่อนย้ายอ่ะประมาณเนี้ย
คาคาคา
ใครยิงวะ ใครยิงอ่ะไม่ใช่เราใช่ไหม
ขอบวงไม่ใช่ไม่ใช่พี่
เฮ้ยมาเลยด่วนอะไรเงี้ย มาด่วนครับรวมตัวด่วนครับ
ขึ้นรถมาก่อนพี่
อยู่ด้านบน ปะ
ที่หลังพี่บอกทิศด้วยพี่
ไปอยู่
พี่บอกดู
ไม่เห็น
อยู่ข้างบนผมก็หมุนรอบอ่ะ
เปล่าไม่ใช่พี่ให้ให้ยืนแบบค้ำข้างบนพี่อยู่ตรงนี้ประมาณเนี้ย เนี่ยปั๊มยาแป๊บ
airdrop ข้างๆเลยพี่
ครับผม
อยู่ เฮ้ยพี่ผมว่า power grid ก็น่าเล่นนะข้าง power เฮ้ยมีรถเคลื่อนมีมีรถเคลื่อนมาตรง สองหกศูนย์พี่ เห็นไหมเห็นปะเมื่อกี้แวบแวบ ไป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 ระยะไกลพี่ไม่เห็นเราหรอก
ตายครับ ไปอยู่แถวเบอร์สองอ่ะขึ้นยอดไว้อะ แล้วก็หลังหินแถวเบอร์สามอยู่เนี่ยดีอ่ะ
Enemies ahead.
เจอละ
เจอแล้วมาร์คครับเจอแล้วมาร์ค
ฝั่งนู้นนะ อ้าวไหนอะ อ๋อ
Enemies ahead.
โอเคฮะ
เขา mark ที่ไหนพี่ สองสี่ศูนย์
กดดูในแผนที่ครับ กดดูในแผนที่เห็นไหม เราเราต้อง mark ด้วยเราจะเห็นเป็นเส้นอะ airdrop หรือเปล่า
แล้วถ้าเจอ แล้วถ้าเจอเพื่อนไอ้เจอคนมัน mark ตรงเนี้ยมัน mark ไงพี่ mark เห็นคนอะ
อ๋อ กด เอฟ สาม สามครั้งมั้ง ลองกดดูสิ เล็งแล้วก็กดดู
อ๋อ
รัวๆ
โอเคพี่รู้เรื่อง
Enemy. Enemy.
เห็นไหม enemy เนี่ย
Enemy. Enemy.
กดติดๆกันเร็วๆอ่ะ
ผมไม่กินบะหมี่
yeah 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 airdrop ซ้ายมือเนี่ย
ไอพี่
อยู่ขอบวง
สี่ตี้เต็มเว้ย เอ้ย
จัดไป
สี่ตัวเต็ม ที่หนึ่งแล้วเปล่า
อยากได้แน่นอน มีรถข้างหน้ามีรถข้างหน้า เห็นไหมเนี่ย มาเขียวเลย มีรถเข้ามา เพื่อนมีรถข้างหน้ามา ยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยถอยมาก่อนเอามัน ไปแล้วไม่เห็นประมาณนี้
เฮ้ยรถรถรถ
มันแน่อยู่อยู่อยู่
ทางซ้าย ขวา รถทางขวารถทางขวา
รถกระบะขึ้นมารถกระบะขึ้นมา เอารถเรานี่หว่า โอ้ ไอตัวสไนอยู่ไหน เขาเก็บ airdrop อยู่
Airdrop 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 มีมันมีวิ่งฉีกซ้ายไปตัวหนึ่งนะ
นั่นแหละ
โดนแล้ว เอ ดับเบิลยู หูหมวกแตก มา
ชุบเทียเพื่อนเบอร์สอง เดี๋ยวหาไอ เอ ดับเบิลยู อะไรเนี่ย ฉีกสายไปตัวหนึ่งใช่ไหม เอ ดับเบิลยู เนี่ย
ใช่ใช่
อยู่หลังบ้านนะ พุ่มไม้
ใจเย็น ใจเย็นเราอยู่ในวง
วงบีไปหามันอีกชิปหาย
ออกไอ้นี่ได้นี่
เอารถ
เราออกขวาได้นี่ ออกขวาเนินเบอร์สองอะ
โอเค ถ้าเป็นไปได้ก็รถไปก่อนหลอกล่อ วิ่งฉีกไปก่อนเดี๋ยวพี่ยิงกดที่หลังเอาวิ่งไปก่อนสาม สามสี่คนนั่นนะ วิ่งขอบล่างเลย ให้มันตายใจ หมู่บ้าน airdrop เหมือนเดิม มันวิ่งไปดักทางโน้นละ เบอร์สามฉีกไปหน่อยก็ อ้อมขวาอ้อมขวาไกลๆหน่อยเบอร์สาม หน้าเบอร์สามเลย
มันเห็นผมแล้วมันเห็นมันเห็นตัววิ่งแล้ว
โอ้เกือบโดน
ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึกเบอร์สอง
ว่าแล้วข้างหลังมีตัว
โดน โดนลอยหลัง รู้สึกยังได้ยินเสียงแม่งๆอยู่แต่
ไอ้เหี้ยยิง ผมยิงโดนมันเหมือนกัน แต่แม่งไม่ล้ม
สโมกแล้ววิ่งฉีกหลบเข้าวงไปหาที่กำบังก่อนหาที่กำบังดีๆเล่นนะ
ผมอยู่ในวงนะพี่
เปอร์เซ็นต์ เอ่อไม่ใช่มีทัวร์เข้าเบอร์สามอ่ะ ทางซ้าย แบงค์หันซ้ายมีตัวเข้าเบอร์สาม ด้านหลัง เห็นไหมเห็นไหม ไหนละ
ยิงตายแล้ว
ตายแล้ว โอ้โห ดอกนี้ อย่ามาแบงค์ สโมกมีไหม สโมกสโมก
เฮ้ยเดี๋ยวผมล่อแล้ว
ยัง
ชิดนะพี่ชิดนะเดี๋ยวผมล่อเดี๋ยวชิดให้พี่เบอร์สามชิดนะ
มันยังไม่เห็น
โอเคสวย
เดี๋ยว
เดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวล่อให้
เกมไหมเนี่ย
โอ้เที่ยงคืนแล้วนะ
เที่ยงคืนแล้วเหรอ เอาไม่ไหวก็นอนต่อเลยพี่ ลุยก็ได้ลุยเดี่ยวอีกสักเกมมันก็นอนแล้วนะ
ไอ้เหี้ยภูมิประเทศแม่งได้เปรียบว่ะ
<laughs> เราอยู่ต่ำอยู่นอกวง เออเราก็อยู่นอกวงทั้งคู่นี่หว่า ไปไหนเบอร์สอง สายเดี่ยวเลย
สวย
บ้านปูนบ้านปูน ประตูข้างบน